คลิปนี้จะเป็นการรีวิวตัวนี้นะ Falcam F38 Quick Release Kit for Backpack V2 ถ้าเทียบง่ายๆก็เหมือนพวก Peak Design Capture นี่แหละ แต่ว่าผมบอกเลยว่าตัวนี้ชนะ Peak Design Capture แบบขาดลอย มันคือร่างสมบูรณ์ของ Product ที่เรียกว่า Camera Clip เลยสำหรับตัวนี้ เอาฟังก์ชันการใช้งานก่อน การใช้งานเนี่ยก็คือเหมือน Camera Clip ทั่วไป ถ้าคนที่เคยใช้อยู่แล้วก็น่าจะรู้กันแต่อันนี้เดี๋ยวอธิบายคนที่ไม่เคยใช้รู้ด้วยนะ อันนี้ปกติพวกกล้องต่างๆเนี่ยเวลาเราจะใช้งานเนี่ยมันก็ต้องมีสายโค้งสายคล้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งบางคนเนี่ยก็จะรู้สึกว่าไม่ชอบมันเกะกะ เราก็จะซื้อไอ้พวกอย่างเงี้ยซึ่งเป็น Camera Clip เนี่ยเอาไว้ติดกระเป๋าเพื่อเอาไว้ยึดได้ เช่นผมติดไว้ตรงสายของกระเป๋ากล้องนี้เราก็ติดเข้าไปอย่างนี้ได้เลยปึ๊บเห็นไหมเราก็ไม่ต้องมีสายคล้องกล้องอะไรเพิ่มเติมอีก แบบนี้เลย ง่ายๆ สิ่งที่ดีก็คือว่าคุณก็จะไม่ต้องมีสายคล้องต่างๆ นานาละ ซึ่งคุณก็สามารถเอาไปติดกับกระเป๋าเป้ก็ได้อย่างอันเนี้ยถ้าเราติดที่สายเป้เราก็ล็อกเข้าไปแบบนี้เลยเห็นไหมเราก็ไม่ต้องมามีสายสะพายนู่นนั่นนี่เพราะบางทีเวลาเราเดินทางเรามีตัวเป้คล้องไว้อยู่แล้ว แล้วก็ติดที่ตรงนี้แล้วเวลาหยิบก็หยิบออกมาใช้ อย่างเงี้ยอันนี้คือ Camera Clip ซึ่งทุกแบรนด์ก็จะเป็นฟังก์ชันลักษณะนี้ แต่ทีนี้จุดที่แตกต่างเนี่ยมันค่อนข้างมีหลายจุดเลยสำหรับ Falcam ตัวนี้ 1 ผมอยากให้คุณดูสิ่งที่เรียกว่าความ smooth ของมัน ก็ต้องบอกว่าในมันเป็นในเวอร์ชัน2เนี่ยมัน work มากคือว่าความ smooth ในการใส่ของมันนะมันง่ายมากมัน easy สุดๆ มันแทบไม่ต้องพยายามเลยเนี่ยมัน one hand operate แบบนี้เลย เห็นไหม ให้ดูเห็นไหม ต้องบอกว่าในบรรดาตัวที่ใช้มาทั้งหมดเนี่ย อันเนี้ยมันใส่ได้ง่ายมาก เพราะผมใช้มาหมดเลยนะ ทั้ง Peak Design รุ่น 2 รุ่น 3 นะ จนไปถึงFalcam เวอร์ชันที่แล้วก็เอามาลองใช้สักพักหนึ่งแต่ว่าไม่ค่อยได้ชอบใช้เท่าไหร่มันมีประเด็นหลายอย่างเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วก็ล่าสุดที่ผมใช้ก็จะเป็นตัว PGY Tech ตัวนี้ ถือว่าดีแต่ว่าตัวนี้ก็มาดีกว่า อันเนี้ย work มากจริงๆสำหรับการ ใส่ที่ตัวนี้แหมแบบนี้เลย อันนี้คือเรื่องของความเร็ว เพราะนั้นคุณสามารถเอา Camera Clip แบบนี้ไปติดที่สายเป็น backpack ก็ได้ สาย Messenger อย่างที่ผมสะพายเมื่อกี้ หรือจนไปถึงติดที่เข็มขัดก็ได้เหมือนกันหรือไปติดแบบเป็นกระเป๋าคาดเอวก็ได้ ถ้าเราติดที่กระเป๋าคาดเอวแบบนี้ อันนี้คือ Gravity Move Reform Expo นะ ซึ่งคุณสามารถเอามาเป็นคาดเอวแบบนี้ได้ แล้วผมก็เอาไปใช้ที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วย อันนี้ไปแบบทริปยาวๆเลยเนี่ย ก็เสียบเข้าไปอย่างนี้ได้เลยเห็นไหม ประมาณนี้ มันก็เรียกว่าค่อนข้างใช้สะดวก อันนี้คือลักษณะของ Camera Clip ซึ่งอย่างที่บอกทุกแบรนด์ก็ทำได้แบบนี้แหละ อันนี้คือในแง่ของการใช้งานเนี่ย ก็จะคล้ายๆกันหมด ก็คือเอาไว้ติดกล้องเข้ากับกระเป๋าของคุณ อันนี้คือลักษณะของการใช้งาน ทีนี้มาว่ากันที่จุดที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดที่แตกต่างจริง ๆ ของตัวนี้ที่มันทำให้ผมรู้สึกว่าตัวนี้มันคือเวอร์ชั่นสมบูรณ์ของ Product ที่เรียกว่า Camera Clip ทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของตัวมันเองของ PGY Tech แบบนี้นะหรือของPeak Design ก็ตามแต่อันนี้ต้องบอกเลยว่ามันมาไกลมากสำหรับตัวนี้ ข้อหนึ่งเลยแน่นอนก็คืออย่างที่เมื่อกี้นี้บอกอันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นไอตัว เพจกล้องที่ใส่ได้ง่ายมากโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับรุ่นแรกของมันเนี่ย อันนี้คือรุ่นแรกของเขานะ Falcam F38 for Backpack เวอร์ชันแรกเนี่ยดูนะ มันจะใส่แบบ มีความใส่ยากระดับหนึ่งเพราะมันแน่นมาก แต่ข้อดีก็คือว่ามันจะไม่กุกกักเลยอันนี้แต่ว่าพอมาเทียบกันในการใช้งานจริงเวลาเราเดินทางเนี่ยถ้าคุณต้องการความว่องไวเนี่ย คุณก็จะอยากได้อะไรที่มัน smooth กว่าแบบนี้ เสียบเข้าง่ายๆ แบบนี้ นี่ อันนี้คือสิ่งที่เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดทีนี้ถ้าเทียบกับ Peak Design ผมว่าอันนี้ Peak Design ค่อนข้างทำได้ดี คือ Peak Design มีความ smooth อยู่แล้วระดับหนึ่ง นะ อันนี้อาจจะไม่ได้ต่างกันมากนะกับทาง Peak Design ก็เรียกว่าใกล้เคียงกัน จนไปถึงทาง PGY Tech ก็ทำได้ดีในแง่ของความ smooth พวกนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องความ smooth อันนี้คือของ PGY Tech นะตัว Beetle Camera Clip อันเนี้ยผมว่าในแง่ของการใส่เข้าได้เนี่ยค่อนข้างดี แต่สิ่งที่ Falcam ตัวนี้เหนือกว่า คือว่ามันสามารถใช้ได้กับเพจทุกเพจ ต้องบอกก่อนว่าตัว Camera Clip เนี่ยทุกแบรนด์เนี่ยเขาจะมีลักษณะเฉพาะของเพจด้านหลังของเขา อันนี้ก็คือของ PGY Tech เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบหนึ่งอันนี้ของ Peak Design ก็จะเป็นแบบหนึ่งเห็นไหมโครงสร้างสังเกตดูดีๆถึงแม้ form factor ด้านหน้าเนี่ยมันจะเหมือนกันคล้ายๆกันแต่ด้านหลังเนี่ยมันต่างกัน มันทำให้เราไม่สามารถเอาเพจคนละแบรนด์เนี่ยไปใช้ข้ามค่ายกันได้ เช่นเพจ PGY Tech เนี่ยเราก็ไม่สามารถเอามาใช้กับตัว Capture ได้แบบนี้เห็นไหมมันลงได้แต่มันออกมันล็อกไม่อยู่ เพราะว่าโครงสร้างข้างหลังอ่ะ มันไม่สามารถล็อกกับระบบล็อกของตัว Peak Design แบบนี้ได้ อันเนี้ยคือปัญหาของ Camera Clip เลยพูดง่ายๆคือ ถ้าคุณใช้ยี่ห้อใดแล้วเนี่ยคุณก็ต้องใช้ยี่ห้อนั้นทั้งหมด ถ้าคุณจะใช้ Camera Clip เข้าสมมติคุณมี Camera Clip หลายตัวอะไรเงี้ยนะเป็นปัญหามาตลอดสำหรับผม ซึ่งมี Camera Clip หลายแบรนด์ เวลาจะใช้ก็ไม่ได้ต้องเลือกอันใดอันหนึ่ง แต่ตัวเนี้ยคุณสามารถใช้เพจอะไรมาใช้กับตัวนี้ก็ได้พูดง่ายๆก็คือไม่ว่าตอนนี้คุณจะใช้เพจ PGY Tech F38 Peak Design คุณสามารถเสียบกับตัวนี้ได้เลย อันนี้คือเพจ Peak Design นี่ เสียบลงไปล็อกอยู่ด้วยเห็นไหมเอาไม่ออกนะต้องกดถึงจะเอาออก อันนี้เป็นเพจ PGY Tech ประมาณนี้ นี่เห็นไหมล็อกอยู่นี่เอาไม่ออก อันเนี้ยทำลายสิ่งที่เรียกว่า Ecosystem ที่ทุกแบรนด์พยายามสร้าง คือทุกแบรนด์เนี่ยพยายามจะสร้าง Ecosystem ของตัวเอง ให้คนที่อยู่ในแบรนด์ตัวเองแล้วเนี่ยไม่สามารถข้ามไปใช้แบรนด์อื่นได้ แต่สิ่งนี้เนี่ยมันได้ทำลาย Ecosystem นั้นออก เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ใช้การล็อกที่โครงสร้างด้านหลังแต่มันใช้การล็อกที่ตัวเฟรมด้านนอกเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นกรอบแบบนี้ มันจะสามารถล็อกอยู่หมดเลยเห็นไหมอันนี้เวลาที่ตัวเพจมันกดลงไปปุ๊บนี่สังเกตตรงนี้นะนี่พอกดลงไปปุ๊บเนี่ยตรงนี้มันจะเด้งออกมาพอมันเด้งมาปุ๊บมันก็จะล็อกเฟรมทั้ง4ด้าน อันนี้ทำให้ไม่ว่าคุณจะใช้เฟรมอะไรที่มันเป็นลักษณะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสไซส์ประมาณนี้มันสามารถล็อกได้อยู่หมด อันนี้คือสิ่งที่ผมว่ามันเจ๋งดีว่ะ มันฉลาดดี อันนี้คือจุดแรกละที่ผมรู้สึกมันง่ายดีในการที่เราจะใช้เพจอะไรก็ได้เพราะจริงๆ F38 เขาก็มีนะแบบที่มันแบบเป็น F38 พิเศษอะที่แบบข้างนึงสามารถใส่ Peak Design ได้ข้างนึงใส่F38 ได้ แต่ว่ามันก็ดูวุ่นวายอะแล้วมันแบบต้องมานั่งเล็งอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้ไม่ต้องละคุณจะใช้เพจอะไรลงด้านไหนได้หมดไม่มีปัญหาเลยอันนี้คือข้อแรกที่รู้สึกว่ามันทำลายปัจจัยเรื่อง Ecosystem เดิมๆออกนะ อีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเขาแบบฟังผู้บริโภคจริงๆนะคนใช้งานเนี่ยก็คือว่าอย่างตัวเพจเขาเนี่ยที่เป็น F38 ของเดิมเนี่ยตัวล็อกอ่ะมันจะเป็นแค่ใช้เหรียญขันเห็นไหมหลายๆครั้งเนี่ยเวลาใช้เหรียญขันเนี่ยต้องบอกเลยมันจะไม่ค่อยแน่นยิ่งมารับน้ำหนักกล้องอะไรเงี้ยนะซึ่งตัวใหม่เนี่ยเขาก็เปลี่ยนแล้วให้คุณจะใช้เหรียญขันก็ได้ ถ้าคุณแบบไม่มีอุปกรณ์อื่นช่วยแล้วหรือคุณจะใช้สกรูหกเหลี่ยมก็ได้นะแบบนี้ อันเนี้ย คือดีแล้วก็ใต้ที่เป็นสกรูเนี่ยมันจะมีเพจรองอันนึงมันจะเป็นระบบช่วยป้องกันการที่มันจะคลายตัวทำให้มันคลายตัวยากขึ้นเรียกว่าโอกาสที่รัดแน่นแล้วแล้วมันแบบสะพายไปสักพักมันจะค่อยๆหลวมแล้วหลุดออกเนี่ยก็จะน้อยลงเยอะประมาณนั้น อันนี้คือสิ่งที่มันเรียกว่ามีการพัฒนาขึ้นมานะสำหรับเพจของเวอร์ชั่นที่เป็นตัว V2 ตัวนี้มันสามารถเอาไปใช้ได้อย่างด้วยคือว่าคุณสามารถซื้อตัวนี้ก็ได้อันนี้สำหรับคนที่อยากจะเอาไปติดแบบพวกกล้อง Action Camera เนี่ยคุณก็สามารถซื้ออุปกรณ์เสริมพวกนี้เอาไปติดกับ Action Camera ของคุณได้จะเป็น GoPro อะไรเงี้ยคุณก็ยึดเข้าไป แต่ว่าถ้าคุณซื้อตัวนี้เนี่ยคุณต้องยึดกับเพจตัวนี้นะมันถึงจะเข้ากับอุปกรณ์ตัว Quick Release ตัวนี้ได้ก็คือเอาเพจติดเข้าไปแบบนี้นะเอาเพจติดเข้าไป พอคุณติดเพจเข้าไปเสร็จแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้คุณก็สามารถ ยึดเข้าไปกับตรงนี้ได้ เวลาคุณจะใช้ติดกับบนสายเป้เนี่ยคุณก็สามารถยึดแบบนี้แล้วก็ติดกล้องพวก Action Cam ได้ อย่างผมไม่ได้ใช้ตัวนี้นะผมจะใช้ของ PGY Tech อันนี้ผมใช้ของ PGY Tech เพราะมันเล็กแล้วมันก็สะดวกดี อันนี้ผมเอาติดกับตัวที่เป็นเมาส์ของตัว Osmo Action อย่างนี้พอติดแบบนี้เสร็จใช่ป่ะมันก็สามารถเสียบเข้าไปได้เลยทั้งที่มันเป็นอุปกรณ์ของทางแบรนด์ PGY Tech เนี่ยแล้วมันเล็กไงอันนี้ผมซื้อของ PGY Tech มาใช้พอมันใช้ได้กับทุก Ecosystem นะคือเราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราอยากได้อุปกรณ์อันไหนจากแบรนด์ไหนอ่ะคือมันก็ทำให้เราไม่ถูกล็อกไว้กับว่าเอ้ยต้องใช้ของแบรนด์นี้เท่านั้นนะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมชอบมากเลยรู้ป่ะนี่เห็นไหม เพราะว่าอย่างตัวนี้มันก็จะแบบก้านมันก็ใหญ่ๆนู่นนั่นนี่นะเนี้ยผมค่อนข้างชอบไอ้ตัวเพจของ PGY Tech ที่เป็นแบบนี้เพราะพวกก้านอะไรอย่างเงี้ยมันเล็กดีเนี่ยเวลาเอาออกอะไรเงี้ยมันง่าย เนี่ยปึ๊บ เนี่ยบิดออกแค่นี้เอง ซึ่งถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยผมไม่สามารถเอามาใช้ด้วยกันได้นะ เพราะมันล็อกไม่อยู่เนี่ยมันเสียบก็ไม่เข้าล็อกก็ไม่อยู่อะไรเงี้ยเนี่ยต้องเสียบได้กับ PGY Tech เท่านั้นเนี่ยจะลองเสียบให้ดูเสียบกับ Peak Design ได้ไหม ก็ไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้ แต่พอตัวนี้เป็นตัวใหม่เห็นไหมของทาง Falcam ผมเอาของ PGY Tech ไปเสียบ มันก็ได้ผมเลยชอบนี่แหละ เวลาใช้งานก็ติดเข้าไปปึ๊บแบบนี้ เห็นไหมพอมันไม่มี ecosystem เราก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดที่เราชอบที่สุดให้กับตัวเราได้โดยไม่ต้องไปยึดว่าพอดีมันใช้แบรนด์นี้อยู่ก็เลยต้องไปใช้ตัวนี้อะไรเงี้ยไม่มีละอันนี้ผมเลยชอบเรื่องการทำลาย ecosystem นี่แหละ ข้อ 2 อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆ ก็คือการยึดติดเข้ากับกระเป๋ากล้อง หลายคนจะรู้ว่า Peak Design ก็ตามที่เป็นCapture เนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดถึงไอ้ตัวนี้เลยนะ อันนี้ติดยากมากๆ เวลาติดเข้ากับพวกตัวกระเป๋าที่มันมีความหนาๆเยอะๆเนี่ยไอ้พวก 2 ตัวเนี้ยก็จะมีความติดค่อนข้างยาก ถ้าเป็นกระเป๋าที่สายมันหนาๆเงี้ยบอกเลยว่าการติดเนี่ยใช้เวลาและพลังค่อนข้างเยอะเอาแบบเร็วๆให้ดูนะ เวลาคุณจะติดไอ้พวกนี้นะ โอ้มันแบบเนี่ยต้องหมุนออกมาเนี่ยคลายออกมาก่อนคลายออกมา ยิ่งสายหนานะยิ่งติดยาก บางทีต้องเอาออกจนเกือบหมดอ่ะเนี่ยแล้วก็กว่าจะกดเข้าให้มันเข้าร่องโอ้โหกดเข้าไป แล้วก็จะกดไม่ลงก็ต้องเอาออกอีกเนี่ยมันจะใช้พลังค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ย คุณต้องกดต้องบีบบางทีต้องเอาครีมมาช่วยงับ กว่าจะติดได้เนี่ยมันก็ยากมันใช้พลังเยอะมากในการติดพวกเนี้ยแล้วก็แบบไม่ง่ายเลยในการทั้งติดทั้งแกะอะไรเงี้ยมันดูแบบใช้พลังอ่ะแล้วก็เจ็บนิ้วด้วยเวลาต้องมานั่งหมุนอันเนี้ยถึงแม้เขาจะมีแบบที่เป็นแบบตัวสไตล์สกรูแบบประแจให้อะนะแต่ก็ติดแล้วเอาออกยากอ่ะติดแล้วก็คือติดเลยอ่ะพูดง่ายๆอย่างนั้นนะเนี่ยจะเอาออกก็ต้องบิดแล้วพอมันแบบเป็นสายใหญ่ๆเงี้ยนะบางทีถ้าเราบิดไม่แน่นก็จะหลุดง่ายอีกผมก็เคยหลุดเหมือนกันค่อนข้างเยอะบอกเลยว่าคนที่เคยใช้อันเนี้ยจะเข้าใจดีใช้กับสายเป้ที่มันหนาๆเนี่ยจะรู้เลยว่าติดสายเนี่ยเข้าไปเหนื่อยมากติดแล้วก็ไม่อยากเอาออกแล้วคือแบบโหบางทีไม่อยากเปลี่ยนที่มันเลยอะยึดไว้เลยยิ่งไอตัว Falcam เวอร์ชัน1นะยิ่งโหดเพราะแม่งมี3รูอันนี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากใช้ตัวเนี่ย Falcam F38 for Backpack เวอร์ชัน1ของเขาอะเพราะว่าโอ้ไอ3สกรูเนี่ยมันแน่นจริงนะแต่มันกว่าจะยัดเข้าสำหรับเป้ที่มันหนาๆเนี่ยมันโคตรยากเลยทีนี้ตัวเนี้ยมันออกแบบมาใหม่ให้ใส่ได้ง่ายขนาดอันนี้ PGY Tech ที่ผมมาใช้ตัวนี้เพราะมันใส่ง่ายก็คือมันดึงออกงี้ปุ๊บแล้วก็ปลดออกเลยก่อนหน้านี้ผมก็ชอบใช้ PGY Tech เพราะว่ามันง่ายดีนะประมาณนี้เขาก็จะมีเป็น step แบบนี้ให้แต่ถามว่ามาที่ตัวนี้มันมีความง่ายไม่แตกต่างจาก PGY Tech หรือบาง step ก็ง่ายกว่าด้วยซ้ำนี่มันใช้แบบนี้นะตรงเนี้ยเราปลดล็อกกดปุ๊บเด้งออกใช่ไหมในเนี้ยมันก็จะมีตัวเชือกที่เป็นเหมือนเชือกยึดอยู่เราเอาออกมาแบบนี้เนี่ยแล้วเราตัวเนี้ย ไปประกบเข้ากับสายยึดของเราฝั่งนี้ แล้วเราก็ดึงลังเข้ามาตรงนี้มันจะมี step ให้เราเลือกได้นะไอ้ถ้าสายมันไม่หนามากเราก็ดันเข้ามาสุดนี้เลยแต่ถ้าสายมันหนามันก็จะมี step ให้เราว่าจะเอาอยู่แค่นี้1หรือจะอยู่ step ที่2ประมาณนี้หรือ step ที่3ที่สายบางสุดก็จะเอามาลึกสุดได้ประมาณนี้ เนี่ยเข้าเสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ปิดแค่นี้เลยล็อก ปุ๊บ สิ่งที่มันยึดอยู่คือตัว เส้นสลิงแบบนี้มันจะเป็นสลิงเดียวกับที่ใช้ในตัว MagLink นะการรับน้ำหนักของไอ้ทั้งเพจเนี้ยมันอยู่ที่ 30 กิโลกรัมเพราะฉะนั้นมันเหลือๆเฟืออยู่แล้วสำหรับการใส่กับตัวกล้องเดี๋ยวผมจะลองยึดให้คุณดูเอาตัวนี้แหละเป้ Feline ที่หลายๆคนน่าจะเคยบ่นว่าโหมันยึดยากเหลือเกินนี่ขั้นแรกเราก็ปลดนี่ออกใช่ไหมแล้วเราก็เนี่ยเอานี้ออกปึ๊บแบบนี้นี่แล้วเราก็เอาไอ้ตัวเนี้ยไปอยู่ข้างหลังแบบนี้ เนี่ยพอสายมันหนาใช่ไหมเราก็เอาช่องแรกเลยเห็นไหมเนี่ยเข้ามาเสร็จละปิดปุ๊บล็อกเลย เนี่ย ดูดิเสร็จแล้วอ่ะคือเมื่อกี้Peak Design แบบโหยแบบนานมากนานกว่านี้เอาจริงหลายเท่าอ่ะไม่ใช่แค่ 2-3 เท่าอ่ะคือใช้เวลานานกว่าเยอะมากอันนี้เร็วแบบเร็วสุดๆเลยอ่ะเนี่ยมันแบบพอมันเป็นระบบแบบนี้มันง่ายมากเลยนะ เนี่ยเราก็แค่ดึงรั้งเข้ามาแล้วก็ล็อกเลยนี่คือสิ่งที่ผมโคตรชอบเลยว่าผมเป็นคนชอบเปลี่ยนไอ้ตำแหน่งเนี้ยบางทีเดี๋ยวก็มายึดที่สายเป้เดี๋ยวก็ไปยึดที่สายตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ย เนี่ยดีมากเมื่อกี้แบบสายหนาๆใช่ไหมเดี๋ยวบางคนบอกโอ้ยแล้วถ้าสายแบนๆมันจะได้ไหมอ่ะนี่อันนี้คือแบบเป็นสาย strap ปกติเลยนะนี่เราก็ยึดเข้าไปแบบนี้ปุ๊บนี่เราก็เอาเข้ามาสุดเลยสุดทางมันยังดูหลวมๆอยู่นะไม่เป็นไรเราประกบเข้าไปเลย ปุ๊บแบบนี้เห็นไหมมันจะแน่นเองแล้วเร็วป่ะเร็วมากเร็วสุดๆเลยอ่ะแม้แต่สายบางเนี่ยก็เร็วเหนือกว่าแบบพวก Peak Design อะไรมากเลยอ่ะแม้แต่ตัว PGY Tech ที่ว่าเร็วแล้วเนี่ยผมว่าตัวนี้ก็มีความเร็วกว่าอันนี้คือสิ่งที่คิดใหม่ทำใหม่ทีนี้มันมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกเลยว่ามันทำให้ผมรู้สึกว่าตัวนี้มันเหนือขึ้นไปกว่าทุกตัวข้อดีที่การที่เขาใช้สลิงเนี่ยคุณเห็นการที่เอาใช้สลิงไหมเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ อย่างเงี้ยดีกว่าเพื่อความชัดเจนผมติดให้ดูว่าเวลาปกติผมใช้ PGY Tech Beetle ซึ่งมันก็ดีนะประมาณนี้ลองให้ดูก่อนเนี่ยก็จะต้องบีบกดมันนิดนึง อันเนี้ยเวลามันติดกับไหล่นะก้อนด้านหลังของเขาอ่ะมันจะมีความเป็นเพจออกมาค่อนข้างกว้างบาง position เนี่ยเวลาคุณสะพายมันจะค่อนข้างมากดบริเวณหน้าอกคุณตรงนี้หรือไม่มันก็จะแบบคอยชนไหล่คุณแบบนี้เนี่ยเพราะว่าด้านหลังมันเป็นเพจทั้งเพจออกมาแบบนี้แต่ถ้ามันเป็น Falcam แบบนี้เนี่ยสิ่งที่มันติดอยู่กับตรงนี้เนี่ยมันคือแค่ตัวสลิงแบบนี้แล้วมันเป็นเส้นแค่เส้นแบบนี้เห็นไหมมันเป็นเส้นโค้งแบบนี้เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่มันจะติดกับตัวคุณน่ะมันจะมีแค่ตรงบริเวณเพจนี้เท่านั้นเองส่วนตรงนี้มันก็จะเหมือนแบบโค้งขึ้นมา ทำให้การกดทับของมันน่ะน้อยมากๆคือมันแทบจะไม่มีจุดที่สัมผัสที่มาจะทำให้หน้าอกคุณเจ็บเนี่ยมันจะน้อยมากๆเลยพื้นที่สัมผัสด้านหลังของทุกตัวเนี่ยมันจะเยอะอันนี้ของ Peak Design นะอย่างเงี้ยเห็นไหม ไม่ว่ายังไงตัวอื่นน่ะก็จะเยอะหมดเลย ในขณะที่ตัวนี้จุดสัมผัสมันเหลือแค่นี้เอง เนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นเพจเต็มๆแบบพื้นที่แบบนี้ ยิ่งไอตัวนี้นะยิ่ง PGY Tech Beetle เนี่ยพื้นหลังจะยิ่งกว้าง ก็ยิ่งกดกับบริเวณตรงที่กระเป๋ามันติดอยู่เนี่ยก็จะติดเข้าไปค่อนข้างเยอะ ในขณะที่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยโอ้มันสบายมากเพราะมันแทบจะลอยอยู่หมดเลยอะ่ะมันจะเหลือแค่เพจตรงนี้ที่มันจะยึดอยู่กับบริเวณเป้เท่านั้นที่จะสัมผัสกับตัวเรา เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เวลาใช้งานทั้งวันแล้วเนี่ยคุณจะพบว่ามัน work มากๆสำหรับตัวนี้เนี่ย เนี่ยการที่มันเป็นสลิงลอยๆแบบนี้นี่แหละคือสิ่งที่คุณจะได้จากการใช้งานเนี่ยแทนเทียบนี่อันนี้ PGY Tech เนี่ยยิ่งแบบมีง่งมีแง่งเนี่ยยิ่งกดเข้าไปใหญ่นะหรือแม้แต่ตัวมันเองเวอร์ชันที่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ในการใช้งานจริงอ่ะสมมติคุณบอกเฮ้ยคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องติดเร็วติดช้าเพราะคุณติดแล้วอยู่ยาวๆเนี่ยอันเนี้ยมีผลแน่นอน ยิ่งถ้าคุณเป็นคนติดยาวๆอยู่ที่เดิมอยู่บนอก แล้วมันแบบใช้นานๆเนี่ยมันน่าจะทำให้รู้สึกกดได้ แต่ตัวนี้ลดอาการนั้นลงไปได้เยอะ สิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าตัวนี้มันมาดีมาก นอกจากนั้นสิ่งที่ดีขึ้นกว่าเวอร์ชันที่แล้วเยอะเนี่ยก็คือหน้าตามันนี่แหละอ่ะพูดกันตามตรงเลยคือตัวนี้มันก็แบบอะไรก็ไม่รู้อะนะสกรูเต็มไปหมดเลย ตัวนี้มาแบบ clean สวยละเนี่ยเป็นสไตล์ PGY Tech เหมือนกัน ส่วนอันนี้ของ Peak Design เขายังเป็นสกรูอยู่ผมว่าอย่างเงี้ยมันดูเรียบ clean สวยกว่า อันนี้ในความรู้สึกนะ อันนี้แล้วแต่คนละเรื่องความสวยนี่ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือว่าตัวกดล็อกตัวนี้ย้ายมาอยู่ด้านขวาแล้วเหมือน Peak Design คืออันเนี้ยดีเพราะว่ามันทำให้เราสามารถใช้งานได้ค่อนข้างง่ายเวลาเราใช้ one hand operate เนี่ยกล้องเล็กๆเนี่ยใช้ one hand operate ได้อยู่ด้านขวาเนี่ยค่อนข้างดีเนี่ยอย่าง PGY Tech ที่ผมใช้ก่อนเนี่ยตัวปุ่มปลดล็อกมันก็ไปอยู่ด้านซ้ายแบบนี้ หรือตัวมันเองเวอร์ชันที่แล้ว ปุ่มก็อยู่ด้านซ้ายแบบนี้ และไอ้ปุ่มอันเนี้ยบอกเลยว่ามันค่อนข้างน่ารำคาญนิดนึงคือมันอยู่ลึกๆแล้วกดยากยิ่งเวลาคุณใส่ถุงมือนะกดโคตรยากเลยตัวนี้ อีกอย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบมากๆของตัวนี้คือการล็อก Camera Clip คือปกติปุ่มพวกนี้มันจะสามารถล็อกได้ ซึ่งตัวนี้มันล็อกง่ายและเร็วที่สุดแล้วในบรรดาทุกอันก็คือแค่กดแบบนี้ เห็นไหมมันจะมีล็อกกับ unlock อยู่ก็แค่นี้ปุ๊บ จบ เนี่ย ประมาณนี้ รู้สึกว่ามันง่ายและสะดวกดีเนี่ยถ้ากดล็อกปุ๊บก็กดไม่ได้เนี่ยต้องอย่างนี้ถึงจะปลดล็อกได้ คือมันง่ายและสะดวกดีอะถ้าเทียบกับตัวอื่นทุกตัวเลยนะ ก็จะเป็นแบบนี้กันหมดก็คืออันนี้ของ PGY Tech เนี่ยเราต้องบิดตรงข้างๆอย่างนี้ F38 ตัวเก่านี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะ ต้องดึงนิดนึงเนี่ยแล้วเอามือเข้าไปอยู่ในซอกนี้ ถามจริงว่าเวลาใช้งานอ่ะถ้ายิ่งไปประเทศหนาวใส่ถุงมืออยู่นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ คือโหมันต้องเอามือจิกเข้าไปหมุนออกมา คืออันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ไม่ใช้ตัวนี้จริงๆ ของ Peak Design ก็ต้องบิดหมุนเหมือนกัน ซึ่งการบิดหมุนมันก็ เสียจังหวะได้เหมือนกันนะประมาณนี้ แต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่าการสไลด์มันก็ทำให้ง่ายขึ้นแหละ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียบางทีเราอาจจะเผลอไปโดนมัน โดยไม่ได้ตั้งใจแล้วมันก็ปลดล็อกหรือล็อกได้อันนี้คือจุดที่อาจจะเป็นข้อด้อยสำหรับตรงนี้ แต่ถ้าแลกกับความสะดวกผมว่าก็โอเค ผมชอบที่มันสะดวกมากกว่า เปิดปิดได้ง่าย โดยไม่ต้องมานั่งเอามือมาหมุนนะประมาณนี้เนี่ยพวกนี้มันจะแบบ กว่าจะหมุนสุดท้ายอะพอตอนผมใช้ Peak Design ผมแทบไม่เคยล็อกเลยเพราะว่าผมรู้สึกมันยากอะมันเสียเวลาเนี่ยยิ่งไอ้พวกเนี้ยยิ่งเวลาไปประเทศเมืองหนาวนี่ผมแบบขี้เกียจหมุนมันมากนะใส่ถุงมืออยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นผมค่อนข้างชอบแม้จะแลกกับการที่มันอาจจะมีโอกาสไปโดนให้มันสไลด์ได้ก็แลกกันไป อันนี้ผมไม่ติดอะไรอันนี้แล้วแต่คุณนะ และอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากเหมือนกันก็คือว่าการ coating ของสีของเขาเนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมมาได้มาจากแบรนด์นะเซตเนี้ยแต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าต้องมารีวิวแบบชื่นชมอะไรนะ อันนี้เอาไปใช้มา 14 วันแบบโหดๆมันลอกน้อยมากให้ดูชัดๆเนี่ยสีมันมีถลอกบ้างแหละแต่เนี่ยมันก็แบบน้อยมากกว่าที่คิดอะตอนแรกที่ผมไปผมก็ยังกังวลว่ากลับมามันจะสภาพมันจะยังเป็นยังไงวะเนี่ยมันจะเอามารีวิวมันจะดูดีอยู่ไหมเนี่ยอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าสีลอกยากกว่าที่คิด เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าดีเกินคาดแล้วกันผมค่อนข้างประทับใจจริงๆสำหรับ Falcam เวอร์ชันใหม่รวมไปถึงอันนี้ที่ผมรีวิวไปรอบที่แล้วแล้วสั่งซื้อเข้ามากันเยอะมาก ใครยังไม่ได้ดูให้ไปดูนะ ตัวนี้มัน work สุดๆจริงๆ คนแบบตามหากันกระจายเลย รอบที่แล้วที่เรารีวิวไปเนี่ย for shoulder strap มันดีแบบดีแบบดีมากเลยแล้วอันนี้มาใน gen เดียวกันเลยก็คือใส่เพจได้ทุกเพจอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตอนนี้ Falcam มาดีมาก มา Product ล้ำๆเลยอะก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ประทับใจอะไรกับเรื่องของพวก Camera Clip อะไรมานานมากแล้วนะ คือรู้สึกว่ามันก็เหมือนแบบเวอร์ชันอัปเดตนู่นนั่นนี่นิดหน่อยอะไรเงี้ยโอเคใช้งานดีขึ้น แต่ตัวนี้ผมรู้สึกมันไปไกลขึ้นอีก step หนึ่งละ เป็นร่างสมบูรณ์ของ Product ประเภทเนี้ยครบถ้วนละ ใครสนใจสำหรับตัวนี้ Falcam F38 Quick Release Kit for Backpack V2 นะ สอบถามเข้ามาได้ที่ Line @iLoveToGo หรือจะทาง Facebook Messenger ก็ได้ รวมไปถึงการสั่งซื้อที่ช่องทาง www.iloveto.com/shop Shopee Lazada TikTok Shop Line Shop คุณสามารถสั่งซื้อได้หมด แต่ไม่ว่ายังไง ถ้าคุณจะซื้อสินค้าตัวไหนก็ตามอยากให้คุณทักเข้ามาก่อนนะ ที่ทาง Line @iLoveToGo เพราะว่ามันอาจจะมีส่วนลดอยู่มันอาจจะมีโค้ดนู่นโค้ดนี่อยู่บางช่องทางให้คุณทักเข้ามาก่อน แต่ไม่ได้การันตีนะ อาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้อันนี้ แล้วแต่สินค้าแล้วแต่ช่วงเวลาเพราะฉะนั้นทักเข้ามาก่อนเดี๋ยวแอดมินเขาบอกคุณแล้วคุณไปสนใจเองนะโอเค ครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับผม